บอกแล้วกูมีอำนาจที่นี่ช่องนี้กูมีอำนาจกูจะไล่ต่อกูจะจบมันเรื่องของกูแล้วตอนนี้ ดูนี่มึงจะทำอะไรกูได้ไหมไอ้พวก IO ชั้นสวะ ถ้าก้าวไกลได้300เสียงคนคงไม่ยอมคนไม่ยอมแล้วมึงทำอะไรได้มั่งรอบที่แล้วมึงยอมกันไหมอ่ะกูถามมึงแค่นี้นี่ อ่ะ กูถามมึงนี่อ่ะรอบที่แล้วประชาชนยอมไหม กูถามมึงแค่นี้แหละ ว่ารอบที่แล้วประชาชนยอมไหมให้สวมาเลือกนายก กูถามมึงแค่นี้นี่ประชาชนมีใครยอมมั่ง ประชาชนก็ไม่ยอมไอ้เหี้ยแต่แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ ถึงมึงจะไม่ยอมแต่กูจะตั้งของกูแบบนี้อ่ะ โธ่ไอ้สัตว์อย่ามาขี้คุยพวกมึงประชาชนจะมีส้นตีนอะไรประเทศนี้ อ้าว มึงบอกรอบหน้าประชาชนไม่ยอมแล้วไงมึงจะทำเหี้ยอะไรได้ เดี๋ยวเอารถถังบี้ซะหน่อยไอ้สัตว์ <laughs> ชัดพอไหมไอ้เหี้ย เอาดิ โอ้ประชาชนไม่ยอมก็รอบที่แล้วมึงยอมเหรอกูก็ไม่เห็นมีใครยอมนี่หว่า แล้วมึงทำอะไรกันได้มั่ง กูถามมึงนี่เอาแค่นี้แหละนะมึงไม่ยอมมึงทำอะไรได้มั่ง คนไทยไม่ยอมกูให้มึงได้500เสียงนะอ่ะแล้วมึงไงกูให้มึงตั้งอ่ะ กูไม่ให้มึงเข้าสภามึงทำอะไรได้ไหม ไอ้โธ่ไอ้สัส เข้าใจยังเก็ตหรือยังไอ้เหี้ยให้กูต้องพูดเยอะขนาดนี้กูเหนื่อย <laughs> เฮ้ยประชาชนไม่ยอมโอ้ย ประชาชนยิ่งใหญ่เหลือเกินประเทศนี้ทุยมึงมีหน้าที่แค่ มึงมีแค่นี้เนี่ยอาวุธมึงอ่ะเนี่ยมึงก็แค่ได้กากบาทแล้วจบ ขนาดมึงเขียนวงกลมไปเขายังเป็นบัตรเสียเลยไอ้เหี้ยมึงเขียนแค่เครื่องหมายถูกมึงก็ยังเป็นบัตรเสียเลยฉะนั้นเขาสั่งให้มึงกากบาท มึงเขียนเครื่องหมายถูกมึงก็ยังเป็นบัตรเสียเลยมึงจะมีอำนาจส้นตีนอะไรประชาชนอย่าพูดมาก เออ <laughs> ฮะโอ้โหประชาชนไม่ยอมแล้วไงแล้วไงแล้วไง แล้วไง กูสนไหม Who care กูอวยสตินั้นมึงต้องเล่นให้เป็นไอ้เหี้ย อย่าอวดฉลาดโดยเฉพาะไอ้พวกด้อมส้มมึงฟังกูเนี่ยกูไม่มีด้อมมีแด้มอะไรนะกูมีแต่คอนดอม กูพูดตรงไหนไม่จริงก็เถียงเนี่ยมึงอย่ามั่วเด้มึงอย่าแถดิว่ากูเหนื่อย ถ้ามึงทำให้กูอารมณ์เสียกูปิดไลฟ์นะเด้ มึงก็มีเหรอวันนี้มีใครกล้าอะไรถึงจะออกไปมึงจะไปแบกรถถังอ่ะมึงจะไปยกรถถังคว่ำทิ้งอ่ะ <laughs> มึงอย่าพูดให้กูขำดิวะไอ้ห่าเอ้ย <laughs> มึงอย่าเล่นพูดตลกดิอย่างกูขำเนี่ยน้ำหูน้ำตาไหลแล้วเนี่ย แล้วพี่จะทำยังไงก็กูบอกแล้วไงว่าก้าวไกลมึงต้องเล่นให้เป็น มึงเล่นเกมยังไงก็ได้อย่าให้อำนาจหลุดมือมึงเข้าใจเปล่า มึงอย่าให้ใครมีข้ออ้างในการที่ไม่ให้มึงเป็นรัฐบาลได้ นะไอสัตว์ตรงอันนี้แม่งกูบอกแล้วเสาไฟฟ้า ก้าวไกลมึงต้องเล่นเกมอะไรก็ได้ที่จะไม่มีใครดึงอำนาจออกจากมือมึงไง อย่าให้ใครมีข้ออ้าง ที่จะไม่ยอมให้มึงเป็นรัฐบาล <laughs> ไอสัตว์ด่ากูสอบตกแล้วโอ้ยเจ็บปวดเขินอายเหลือเกินนะ มาร์คสอบตกแล้วไงอ่ะ กูสอบตกกูสบายไงถ้ากูสอบได้กูซวยเลยเหี้ยเป็นสสคนเดียวไอสัตว์เอ้ยเข้าไปนั่งมึงเห็นไหมไอสสพรรคนึงอ่ะ วันนี้พรรคมันทะเลาะกันอะไรก็พรรคสสคนเดียวเมื่อไหร่ ที่ขี้โม้ไว้จะปราบโกงโกงเท่ากับประหารมึงเห็นไหม ไอสัตว์โกงขนาดนี้ยังทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยกูยังไม่เห็นหน้าแม่งเลยตอนนี้ถึงไหนแล้วไง นี่กูโชคดีนะนี่กูไม่ได้เป็นสส แล้วกูเป็นสสเนี่ยกูคงจะเหนื่อย ทำอะไรไม่ได้เจ็บใจเปล่าๆสอบตกก็ดีแล้ว ฮะ โอเค เอาขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับพี่น้อง นะ เอาขอเรื่องคอมเมนต์ละหนึ่งคอมเมนต์แล้วครับ จะได้เปิดการมองเห็นครับ โอ้ อยู่ประเทศไทยเสือกไม่เข้าใจประเทศตัวเอง <laughs> กูเซ็งเลยนะไอ้พวกเอ้ยละอ่อนน้อยแล้วอวดโชว์ มึงมีแค่เสียงเดียวมึงจะอะไรนักหนาที่มึงบอกประชาชนไม่ยอมกูเห็นมึงพูดอยู่คนเดียวกูเห็นคนทั้งหมด60 กว่าล้านคนก็ยอมกันหมด <laughs> มีใครไม่ยอมบ้างเนี่ยบอกมีใครไม่ยอมบ้างทุกวันนี้มึงยอมป่ะเนี่ย พรรคที่หนึ่งไม่ได้เป็นนายกมึงยอมไหม มึงก็ยอมอยู่เนี่ยกูไม่เห็นมึงมีพิษสงอะไรเลยอ่ะ ฮะ นั้นอย่าโม้อย่าโม้มากกูรำคาญ คุยที่ความจริงดีกว่า <laughs> เออโย นะ ตรงวันนี้บอกแล้วไงโถเอ้ยเอา ขอหัวใจหน่อยหัวใจนะครับนะไม่อยากให้เกินชั่วโมงครับ ผมอยากให้คลิปตอนนี้นะผมเชื่อนะทะลุล้านไลค์นะ รอพี่มาร์คนำลงถนนกูเรื่องอะไรอ่ะกูโดนคดี กูจะเรื่องอะไรจะหาคดีใส่ตัวอะไรแต่อยู่บ้านก็ดีแล้ว ในชีวิตกูแดกแก๊สน้ำตามาแล้วหลายรอบแล้วกูจะไม่ยอมอีกแล้วนะ กูจะไม่ยอมเป็นฮีโร่แล้วกูโชคดีมากที่ไม่ได้เป็นวีรชนนะงั้นกูจะมีชื่อจารึกอยู่ที่อนุสาวรีย์ไปแล้วนะงั้นกูโชคดีที่กูไม่ได้เป็นวีรชนกูเป็นคนธรรมดาดีอยู่แล้ว เออ <laughs> เฮ้ย ฮะ เห็นไหม มึงไม่เคยแดกแก๊สน้ำตามึงก็พูดได้มึงไม่เคยโดนคดีเนี่ยมึงลองโดนคดีสัก 3-4 คดีไอ้สัตว์มึงเข็ดแน่ กูนี่แม่งบอกว่าเข็ดเข็ดเข็ดนะล่อไปแล้วโอ้โหไม่รู้กี่คดีกูเข็ดมากกลัวมาก นะมึงเคยเจอน้ำสีม่วงๆไหม <laughs> ฮะเคยเจอไหม มึงเคยเจอควันฟ้าที่แม่งแสบตามากนะ <laughs> กูประชาชน ไม่ยอมพ่อมึงไอสัตว์มึงแค่เจอตู้คอนเทนเนอร์มึงก็ไปไม่รอดแล้วไอ้ควาย <laughs> ไอ้เหี้ย ประชาชนไม่ยอมเอาไงกลัวตู้คอนเทนเนอร์ขวางมึงไปได้ไหม มึงปัญญายกตู้คอนเทนเนอร์ลงไหมโอ้ยทุเรศไอ้ขี้โม้ แน่ประชาชนไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมไอ้จะเข้าตู้คอนเทนเนอร์ขวางก็ไปไม่เป็นละ สัตว์ โม้ยิบหายนะมึงไปพิมพ์กันนะมึงอย่าเอาความคิดมึงคนเองไปเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ แหมคนไทยไม่ยอมคนไทยไม่ยอมแน่คราวนี้เจอดีกลัวตู้ในขวางกลับบ้านพวกเราไปไม่ไหวแล้วครับตู้เทนเนอร์หนักเหลือเกินปีนก็ไม่ไหว ปีนมาเจอน้ำฉีดอีก <laughs> วันนี้กวนตีนคนสนุกดีว่ะ เอาไงต่อเอามาเลยมาเลยพวกไอโอ เอา ไอ้คนไหนแม่งบอกว่า ไม่ยอมอีกนะมึงจะทำอะไรได้มึงบอกว่ามึงไม่ยอมมึงจะทำอะไรได้น้องบอกกูนะช่วยบอกกูนะมึงจะทำอะไร มึงไม่ยอมมึงจะทำอะไร กัดลิ้นตัวเองฮะ อู้ เซ็งเซ็ง นะจริงไหมอาจารย์โอสาธิต เห็นไหมอาจารย์โอข้ามมีปัญญาข้ามไปตู้คอนเทนเนอร์ โอเคขอบคุณทุกท่าน ผมว่าสมควรกับเวลาแล้ว ผมอยากให้คลิปนี้มันสั้น คนจะได้ฟังกันหลายๆรอบจะได้ตาสว่าง แล้วก็เลิกหลงตัวเอง เลิกเข้าข้างตัวเองแล้วยอมอยู่กับความเป็นจริง ของประเทศกาลานีเซียสวัสดีครับ